พบกันเช่นเคยนะครับกับเล็กขงเบ้งกู๊ดคาร์รามอินทรา90 นะครับวันนี้มานำเสนอในสไตล์รถของผู้บริหารนะฮะมาในค่ายใหญ่ของ TOYOTA CAMRY 2.5 Premium Hybrid นะครับปี 2021 เรามาดูโฉมหน้าด้านหน้านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้า Camry 2.5 คันนี้ ดูลงตัวมีดีไซน์นะครับมาใน สีขาว White Pearl นะครับผมดูด้านหน้านะครับมีริ้วรอยสไตล์นะครับไฟหน้าเป็น double projector นะครับไฟด้านล่างเป็น LED นะครับผมไฟตัดหมอกสวยลงตัวนะฮะพร้อมกระจังรังผึ้งเป็นสีเทานะฮะ Blacktopia นะฮะดูมีดีไซน์ดูสวยหรูดูมีคลาสสิกนะครับผมมาในรุ่นของเจ้า Camry 2.5 Hybrid คันนี้นะครับผมปี 2021 รถสวยๆรถเดิมๆนะฮะนี่นะฮะรถสวยๆรถเดิมๆนะครับผมพร้อมล้ออลอยจากโรงงานและยางของ Bridgestone นะครับผมนี่นะฮะที่ติดตั้งมากับตัวรถนะครับผมและหูกระจกก็ยังเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับคือสีขาว White Pearl นั่นเองนะครับผมเป็นระบบ keyless เหมือนกันนะฮะในการแหย่หรือปลดล็อกสัมผัสแค่ปลายนิ้วสัมผัสด้านนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วนะครับผมง่ายๆครับกับเจ้า Toyota Camry นะครับดีไซน์สวยหรูสีเดิมทั้งคันเลยนะฮะกับรถผู้บริหารคันนี้นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหลังกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ๊ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ โอ้ตายแล้วลืมเปิดดูนะครับลืมเปิดดูนี่นะฮะด้านหลัง ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะฮะคอนโซลด้านหลังนะครับก็ที่เห็นเนี่ยนะฮะนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะฮะยางต่างๆนะฮะ นี่สวยยางเดิมอะไรเดิม ใหม่นะฮะกิ๊บๆเลยนะครับผมสวยๆสภาพเดิมๆนะฮะริ้วรอยอาร์ตต่างๆสวยงามมากนะครับนี่นะฮะขอบคิ้ว ทางต่างๆนะฮะดูนะฮะค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบนะครับมาใน Camry นะฮะพรีเมียมคันนี้ สวยครับ เดี๋ยวเรามาชมดูด้านหลังกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับเข้ามาก็จะรู้สึกว่ามัน OR นะครับใหญ่มากนะครับผมกับเจ้า Camry มีแอร์แยกคอนโซลด้านหลังนะครับที่ให้กับคุณลูกค้านะฮะ นี่นะครับผมแอร์นะฮะอนาล็อกนะครับผมนี่ก็จะเป็นช่องชาร์จ USB ด้านล่าง2จุดด้วยกันนะครับผมด้านบนฝ้าก็จะเป็นสลูปนะฮะด้านบนก็จะเป็นสลูปม่านต่างๆก็จะมีตัวเปิดหรือปิดนะฮะอยู่ด้านหลัง4บานด้วยกันเนี่ยครับก็จะมีครบเลยเดี๋ยวเราไปดูคอนโซลด้านหน้าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกับสภาพเจ้ารถ Camry 2.5 Hybrid คันนี้ จะค่อนข้างที่จะนิยมนะครับและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมด้านขวาเรานะครับที่เห็นนะฮะตัวปรับเปลี่ยนต่างๆนะครับหรือจะเป็นตัวพนักพิงคอนโซลเราก็สามารถปรับที่คอนโซลด้านขวาได้เลยนะครับผมมาพร้อมด้วยระบบ push start นะครับปลายนิ้วสัมผัสนะครับปลายนิ้วสัมผัสนี่นะฮะระบบ push start มาในพวงมาลัย multifunction นะครับไม่ว่าจะเป็น sequential shift ในการเล่นเกียร์บนปลายนิ้วสัมผัสนะฮะก็จะมาครบกันเลยนะฮะผมนี่นะฮะเล่นได้หมด ออปชั่นสภาพสวยๆนี่นะฮะหน้าจออะไรต่างๆนะครับผม wireless charger ต่างๆที่มานะฮะตัว EV mode โหมดต่างๆนะฮะโหมด normal eco mode โหมด sport ก็พูดง่ายเลยว่าสวยๆเดิมๆนะครับมาในถุงลมนิรภัย 7 จุดด้วยกันนะครับผมก็สวยๆนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID คันนี้นะครับผม อันนี้ที่คุณลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดู ตรงคอนโซลเครื่องด้านหน้านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างมาดูสภาพรถว่า เครื่องเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ชมกันนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY นะฮะเป็นโช้คนะฮะซ้ายขวานะครับแค่ใช้สัมผัสยกขึ้นก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนี่นะฮะดูสภาพโดยรวมต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ นี่นะฮะหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนต่างๆนะฮะแล้วรวมไปถึงคานซ้ายขวา LR นะฮะอยู่ครบหมดต่างๆรวมไปถึงอาร์คนะครับผม arc marking นะครับผมที่แปะบนสายไฟระบบหัวน็อตต่างๆก็ยังอยู่สมบูรณ์แบบนะฮะต่างๆเดิมๆสวยๆสภาพ 99% เลยนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 PREMIUM คันนี้นะครับผมให้อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้ได้สูงสุดนะฮะถึง 21 กิโลลิตรนะฮะที่คุณลูกค้าบอกว่าการสิ้นเปลืองเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID คันนี้ปี 2021 นะครับผมราคาเล้าๆราคาเราโดนราคาประหยัดกระเป๋ามากๆนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมจองเพียงแค่ 999 บาทนะครับกับคุณลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไม่ได้ติดต่อทักหาเรานะครับผมลูกค้าติดเครดิตก็สามารถออกรถได้เพียงท่านมีเงินดาวน์ท่านก็สามารถที่จะออกรถกับเราได้นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจองเพียงแค่ 999 บาท รถดีรถสวยรถบ้านต้องทักหาเราครับผมสวัสดีครับ